ต้องอาบตอนอากาศร้อนๆแบบนี้
ปาร์ตี้ท้องอีกแล้วสองมันคิดว่าสตาร์ทว่าเพราะว่าเราสตาร์ทรถ
อือหือ
เต็มตัวสตาร์ทหรือว่าไปเปิดประตูปุ๊บไปเลยอะ
ไปวิ่งแข่งเลยใช่ไหมสองตัว
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
กว่าจะมาได้
อุ้มมาเลยเหรอดีไซน์ ไม่ยอมมาเหรอคะ วันนี้ดีไซน์จะอาบน้ำให้ปาร์ตี้นะ เอ๊ะ แต่รู้สึกว่าคนที่ควรจะอาบก่อนนี่น่าจะเป็นดีไซน์นะ ก็ตอนนี้จะเย็นแล้วอะดีไซน์ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเนี่ย ตั้งแต่เช้ายังไม่อาบน้ำเลยเนี่ย ใช่ปะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปาร์ตี้จะไปแล้วจับไว้อาบน้ำอาบน้ำปาร์ตี้ห้ามไปปาร์ตี้ห้ามไป อาบน้ำก่อนเพราะว่าปาร์ตี้ไปเล่นน้ำเหมืองมาเฮ้ยเหม็นมาก เพราะว่า สามสี่ วันที่ผ่านมานี้นะ เชียงใหม่ฝนตกอากาศเย็นทุกวันเลย ก็เลยอาบให้ปาร์ตี้ไม่ได้
เย็นๆน่ะไม่เอาเหรอ
วันนี้แดดออกร้อนมาก
สบู่อ่ะ
ถือโอกาสอาบน้ำให้ซะเลย บนกรงเขาลูกเอ้ยนี่ลูกแม่เอามาไว้หน้ารถมอเตอร์ไซค์นี่ลูกนี่
อาบน้ำเย็นๆน่ะไม่เอา
เอาแปรงมาด้วยค่ะ เอาแปรงมา จะได้แปรงเอาหมัดเอาเห็บอะไรออกไปด้วย
รู้แสบตาเหรอ
<laughs> ปาร์ตี้แสบตาเหรอ
น้ำก็นะเข้าตามาอุ้ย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 
ลูบน้ำให้มันดิ
แล้วหนูว่าจะบอกอะไรตลกตลกให้ตอนที่ ตอนที่หนูบอกว่าแซวมันเล่นว่า
อือหือ
ดื้ออย่างเนี้ยมันมันทำจมูกแบบมันทำเหมือนคนเลยอ่ะ
เหรอ เหรอ แต่ตอนนี้มืดแฮะ
มันแบบ
แม่จะอยู่ฝั่งไหนดีลูกมันย้อนแสง
เข้าตามันอ่ะ
ตรงจมูกปาร์ตี้ม่อมมอมเนาะดีไซน์มันเป็นมันเป็นสีดำไงมันเป็นสีน้ำตาลดำๆมันเหมือนจมูกมอมอะ
มันไม่ให้จับ
<laughs> เหมือนเหมือนจมูกมอมมาแต่จริงๆมันเป็นลาย เป็นลายของตัวเขา
เงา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 
<laughs> ปาร์ตี้กับโปเต้นะชอบไปเล่นน้ำเหมืองมาก แล้วก็ชอบออกไปเที่ยวหาเพื่อนมากใช่ไหม เช้ามาเปิดประตูนะ จะวิ่งแข่งเลยใช่ไหม
ใช่แบบสองมันคิดว่าสตาร์ทว่าเพราะว่าเราสตาร์ทรถ
อือหือ
เต็มตัวสตาร์ทหรือว่าไปเปิดประตูปุ๊บไปเลยอ่ะ
ไปวิ่งแข่งเลยใช่ไหมสองตัว ปูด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 เลยใช่ไหมสี่คูณร้อยไปเลย
นี่สบายไหม
ไปติดตัวอื่นมาด้วยนิ่งอะเย็นสบายเลยอะดีนิ่งเลยยืนนิ่งเลย
ปกตินี่ร้อง
<laughs> อ้าวก็ถ้าอากาศหนาวก็ร้องอะดิ อันนี้อากาศร้อนไงเราอาบก็ไม่ร้อง ถ้าฝนตกอากาศหนาวอาบไม่ได้ไงเขาจะไม่สบายด้วยไงดีไซน์ ต้องอาบตอนอากาศร้อนๆแบบนี้
ปาร์ตี้ท้องอีกแล้ว
ยัง <laughs> คราวที่แล้วปาร์ตี้ท้องใช่ไหมดีไซน์ แล้วก็ เกิดลูกออกมาหนึ่งตัว แต่ว่าโชคร้าย เพราะว่าลูกเขาตายไม่รู้ว่าไม่สมบูรณ์แล้วตายหรือว่าโดนปาร์ตี้ทับก็ไม่รู้เนาะ
โดนทับหรือว่า
เพราะว่ากว่าที่เราจะมาเห็นน่ะ ก็คือลูกเขาแข็งแล้วอะ ตายจนแข็งแล้วอะ
ไปแอบคลอดคนเดียวด้วย
ใช่เขาไปแอบคลอดอยู่หลังแผ่นไม้เราไม่รู้ไงเราไม่เห็น
บ้าน
อืมหลังบ้าน
อย่าไปไหน
ดูสิดูน้ำดีดำมากเลยโอ้โห
โอ้โหค่ะอย่างดำ
ยังไม่ได้ขัดแล้วนะน่ะ
ก็ช่วงนี้น้ำเหมืองน้ำแบบไม่ได้มีเยอะมากไงมีแค่นิดหน่อยไงก็คือเหมือนเหมือนเล่นโคลนมา
น้ำเหมืองก็คือคลองชลประทานเล็กๆ
ใช่น้ำเหมืองก็คือลำคลองเล็กๆนะคะทุกคน
สะอาดแล้ว
สะอาดแล้วเมื่อกี้แม่ก็ไปช่วยนะ
กว่าจะเสร็จ
ไปช่วยเอาเห็บเอาหมัดออกจนหมดละ เดี๋ยวต้องไปซื้อแป้งมาใส่ แป้งกำจัดเห็บหมา
เรียกแปลงให้มัน
ทุกทีมีนะแต่หายหมดเลย ดูมันสั่นหนาวแล้วมั้ง
หนาวละไปปาร์ตี้หนาวละเดี๋ยวเอาโปเต้มาอาบบ้างไป
ไป
ดีไซน์ไปตามหาโปเต้ค่ะดีไซน์
หนู
ใช่หนูไปตามหาโปเต้
หนูเนี่ย
<laughs> ใช่โปเต้ไปเที่ยว
โอ้โหดูสะบัดใส่รถ
โปเต้มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอาอาบให้โปเต้บ้างโปเต้นี่จะสกปรกกว่า ปาร์ตี้ เพราะว่าโปเต้จะโซนกว่าปาร์ตี้ออกไปเล่นข้างนอกไปเล่นน้ำเหมืองบางทีก็ไปแล้วก็ไม่กลับมานอนบ้านก็มีนะก็เลยไม่ค่อยได้อาบน้ำ
สนมาก
ครั้งนี้แบบเปิดประตูปุ๊บแบบไม่กลับมาเลยอ่ะกลับมาแล้วอ่ะ
ใช่ บางวันไม่ยอมกลับมาเลยใช่ไหม
สองตัวเลยอ่ะ
เรียกก็ไม่กลับใช่ไหม
ใช่
มีอยู่คืนนึงไปเรียกก็ไม่ยอมกลับมาบ้านใช่ไหมไปนอนที่ไหนมาก็ไม่รู้
แปล
โปเต้บอกว่าสบายมากเลยครับผมอากาศร้อนๆเต้ได้อาบน้ำเย็นๆไม่ต้องไปเล่นน้ำเมืองแล้ว
มาละ
โอ้โหดีไซน์ดูดูเขานอนซะก่อนสิ เห็นไหม <laughs> แล้วนู่นนะไม่ช่วยแล้วเหรอนู่นอ่ะ
เขาทำความสะอาดได้ได้อาบน้ำนะขนเขาจะสวยสวยดูดิครับ
อือหือนอนเป็นคุณชายเลยดีไซน์ดูดูท่านอนเขาซะก่อน
ชายเต้
ลาเต้
<laughs> สบายแล้วไงนอนเป็นคุณชายเลย เอาเห็บออกให้ละหายคันละสบายละ ดูปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้มาให้กำลังใจ ปาร์ตี้ก็ขาวผ่องเป็นยองใยแล้วเห็นไหมสวย
เดี๋ยวแป้งเดี๋ยวเอาอะไรมา
สวยแล้ว เสร็จแล้วสุดรอรอยังลุกขึ้นดิ
น้ำออกสิ
เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
สะบัด
ไปต่อไปอาบตัวนี้ต่อ
อาบเลย
<laughs> อาบตัวโตต่อ
ฉีดแล้วนะ
ห้อง
ห้อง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 